สวัสดีครับผมเซลโหนงนะครับวันหน้าวันนี้เราจะพามาชมรถกันนะครับอ่าเป็นคันไหนพาไปดูเลยครับนี่คันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับเป็นตัว Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสีเทา สี่ ประตูครับผมคันนี้มาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเองครับนี่เดี๋ยวพาเรามาชมรอบคันเลยดีกว่าครับคันนี้เรามาพร้อมกับจัดทรงลงล้อให้นะครับพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับนี่คันนี้เรามาดูภายในกันเลยดีกว่าครับ นี่อย่างกว้างครับผมประมาณนี้ครับภายในของเรา คันนี้เราจัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะครับผ่อนแค่เจ็ดพันนิดๆเองครับผม มาเดี๋ยวพามาดูรอบคันดีกว่าครับ แม็กใหม่ยางใหม่เบิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินมาถ่ายให้ดูใกล้ๆหน่อยครับนี่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับปีนี้เลยนะครับผมนี่ ราคานี้จบครบในราคานี้เลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เลขไมล์น้อยๆครับคันนี้ พร้อมล้อท่อเราก็มีให้นะครับคันนี้ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น นิดๆเท่านั้นเองครับคันนี้ ออกรถกับเราวันนี้นะครับแถมฟรีพรบประกันภัยนะครับผม ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เพจบูคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะครับคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาเกียร์ธรรมดาผ่อนแค่ เจ็ดพัน นิดๆเองครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ